สวัสดีครับ ผมแบงค์ NARIT กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการ WHAT ศัพท์กับ NARIT สำหรับคำศัพท์วันนี้เสนอคำว่า Earthshine Earthshine เป็นยังไง เดี๋ยวเรามารู้กันครับ ถึงแม้ว่า Earthshine จะแปลว่าแสงโลก แต่ไม่ได้หมายความว่าโลกของเราส่องแสงแบบที่เราคิดนะครับ Earthshine คือปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ในรูปแบบหนึ่ง เกิดขึ้นจากแสงดวงอาทิตย์ส่องมายังโลก และสะท้อนกลับไปยังพื้นผิวดวงจันทร์ และหลังจากนั้นสะท้อนจากพื้นผิวดวงจันทร์กลับมายังโลกอีกทีนึง
Okay.
เราจะเห็น Earthshine ได้ในช่วงที่ดวงจันทร์เป็นข้างขึ้นน้อยๆสังเกตเห็นได้ในช่วงหัวค่ำหลังจากที่ดวงอาทิตย์ตกลับขอบฟ้า และอีกช่วงหนึ่งเราจะเห็นในช่วงที่เป็นข้างแรมมากๆ สังเกตเห็นได้ในช่วงเช้ามืดก่อนที่ดวงอาทิตย์ขึ้นนั่นเอง แล้ว Earthshine เห็นยังไงล่ะ เราจะเห็นดวงจันทร์ฝั่งที่ไม่สว่างนั้นไม่ได้มืดสนิท มีแสงเรืองๆอยู่ ซึ่งเป็นผลมาจากแสงสะท้อนจากโลกกลับไปยังดวงจันทร์ และสะท้อนกลับมายังโลกให้เรามองเห็นอีกทีนึง ทีนี้หากมีโอกาสได้เห็นดวงจันทร์ ลองสังเกตดูว่าเห็น Earthshine ไหม แล้วเราจะพบว่าธรรมชาติของเรานั้นสวยงามแค่ไหน
Wow.
ถ้าชอบให้กดไลค์ แต่ถ้าใช่ให้กดแชร์คลิปนี้ไว้ด้วยนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะมีคำศัพท์อะไรมานำเสนอนั้น ก็อย่าลืมฝากติดตามรายการ WHAT ศัพท์กับ NARIT วันนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ